ปีที่แล้วฉันไม่ได้มาทำที่นี่อะไรอย่างนี้ เราจะมาแปลงโฉมให้สวยกว่าเดิม โซฟาเขาแบบน่านอนมาก ทุกคนวันนี้แม่จะมานะคะ อัปเดตการศัลยกรรมหน้าอกครบ 1 ปีกับหมอตะ แต่ปรากฏว่าวันนี้มาอยู่location ที่แบบที่ใหม่ทุกคนตกใจมาก และที่นี่คือนี่เลย The Art Plastic Surgery Hospital เขาเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรม The Art แล้วจ้า คือแบบเห็นแล้วแบบแทบกรี๊ดอะทุกคนนึกว่ามาผิดที่ รู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมปีที่แล้วฉันไม่ได้มาทำที่นี่อะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า อยากเห็นมากเลยว่าเขามีอะไรใหม่ๆบ้างไป กว้างมากเลยทุกคนค่ะ แล้วก็เข้ามากลิ่นหอมมาก แล้วก็ชอบแบบว่า vibe ของที่นี่มากเลยดูสะอาดสะอ้านชั้นนี้ก็คือเป็นชั้นแรกเลยนะคะ ที่ให้ลูกค้าได้มาแบบว่านั่งรอรอคิวใดๆ นี่ความจริงเขาควรจะเปิดคาเฟ่แนะนำนะเปิดคาเฟ่ด้วย เออ แล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเขามีถึง 6 ชั้นนะคะที่นี่อ่ะไปและนี่ก็อยู่ชั้น 2 นะคะ เป็นโซน aesthetic ก็คือโซนแบบหัตถการ ไม่ว่าจะเป็น Botox Filler Treatment เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง VIP ด้วยเขามี VIP ด้วยมามามาและนี่ก็คือห้องทรีทเมนต์ค่ะ ที่เป็นห้องใหม่เป็น VIP แสงแบบไวฟ์แบบดีมาก เป็นห้องที่เห็นวิวนะคะ แทบจะแบบว่านี่เลยครึ่งหนึ่งของหน้าถนนวิภาวดี แล้วก็มีโปรแกรมสำหรับผิวดารานะคะ ก็มาทำได้เลยที่ชั้น 2 นะคะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปกันค่ะ และชั้น 3 นะคะก็เป็นนี่เลยค่ะ Operation Department ก็คือแผนกผ่าตัดนั่นเอง คือแต่ละชั้นจะไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน คือพอห้องผ่าตัดทุกอย่างก็จะต้องดูแบบว่าเนี่ยเป็น millennium เป็นแบบว่าอันนี้ใดๆสวัสดีค่ะคุณหมอ <laughs> มีทั้งหมด 12 ห้องปลอดภัยเครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างใหม่หมด มีทั้งห้องผ่าตัดเล็กแล้วก็ผ่าตัดใหญ่อยู่ในชั้นนี้เลยนะคะ ก็นี่เลยคือชั้นที่เราจะมาแปลงโฉมให้สวยกว่าเดิม และนี่ก็คือนะคะ ห้องพักผู้ป่วยในก็คือใครมาผ่าตัดใดๆต่อไปนี้ห้องพักแบบสวยมากทุกคนสวยสะอาด clean แล้วก็ในห้องเนี่ยมีทุกอย่างพร้อมสรรพ luxu ยิ่งกว่าในโรงพยาบาลทั่วไปอีกนะทุกคนแบบเลิศมากเลยอะ่ะ มีวิวให้ดูบนทางด่วนใดๆโหผ้ามงผ้าม่านเลิศและนี่เราก็อยู่กันที่ชั้น 6 นะคะ ใครที่เขาเรียกว่า request ห้อง VIP ก็จะเป็นชั้น 6 ทั้งหมดเลย เป็นห้องที่แบบมีโซน living room แล้วก็มี bedroom สำหรับผู้ป่วยนะคะ ที่สำคัญเลยนี่โซฟาเขาแบบน่านอนมาก ทั้งคนไข้แล้วก็ญาติผู้ป่วยก็คือได้นอนแบบสบาย ดูสิคะว่าเนี่ย The Art Luxury ขนาดไหน บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนี่เลย The Art Plastic Surgery Hospital นะคะ เดี๋ยวยังไงใบเตยก็ต้องขอไป follow up หน้าอกก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วมาเจอกันที่นี่เยอะๆนะ